เอาไปหวาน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 เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้างไว้ครับค้างไว้
สวัสดีค่ะ เพื่อนตุ้ม
ดีใจบ้างเมื่อเนี่ยที่ได้แต่งงาน
อืมอืมอืม
เออ
ผ่านได้โดนเติบมาเจอหน้ากันครับ
ครับ
ในมื้อวันลอยกระทง มื้อนั้นก็ คงจะบ่รอดดอกครับผมคงจะบ่รอดดอกครับผมคงจะบ่รอดดอกครับผมเอ้ย
Okay. Yeah.
ว่างไหนเนาะดีใจบ้างเมื่อนี่
ก็ดีใจครับดีใจหมู่แต่งงานแล้วเป็นฟังเป็นฟ้าแล้ว
นี่ก็ดีใจอยู่ได้เห็นหมู่เป็นฟังเป็นฝาเนาะ ก็ดีใจมีแห้งน้ำเขาอยู่มีแห้งน้ำเขาอยู่มีแห้งน้ำเขาอยู่ ก็โอเคเนาะ
Wow.
ยินดีด้วยนะครับให้เพื่อน นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยในหน้าที่การงาน
เอาไปหวาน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 
ไม่น้ำมันไหลบ่
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้างไว้ครับค้างไว้
มาไหน
เอาเจ้ามาลงเนี่ย
อะไร
ไม่ก็หลายสัตว์
ระวังเออค่ะลูก
ครับครับแป๊บนึงครับ
นอนอยากกลับหรอ
บ่แม่นเพิ่นจะเมื่อหรอ
แม่
อ่ะ
ตักนี่
เอาขึ้นนอนละไอ้เต่านั่งนี้เราเพื่อนนอนตัก
โอ้
ลานั่งเอ้ย
ยักจะนอนตักข่อย
ผัวแม่นี่กูมึงอย่าได้ว่าคอยและเจ้าสองเฒ่าชัวชีวันย่ามกินเข่าให้ผัวแพงกินก่อนให้มันเหลือแต่
นอนตักวะเนี่ย
นั่งนี่แม่
กลาง นางล่ะจังคอยเล่ม
เอามันสบายแต่เนาะ
กราบสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องยูตุ้มสายเลาะนะครับเมื่อนี้เป็นมื้อสันวันดีนะครับผมได้มีโอกาสมาร่วมงานมงคลวิวาห์สมรสของเพื่อนผมนะครับซึ่งเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนประถมนะครับรู้จักกันตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่นะครับทุกมื้อนี้เพื่อนได้เข้าพิธีมงคลสมรสวิวาห์กับเจ้าบ่าวนะครับซึ่งได้เดินทางมาสู่ขอเพื่อนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมสิพาทุกท่านนะครับมาพบพ่อแล้วก็มารู้จักกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับผมความรักของเพื่อนนี่ที่เดินทางจากมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้เนี่ยนะเป็นมาจังไหนนะครับผม <laughs> วันนี้ขออนุญาตนะครับถ่ายกบน้อยแดนอีสานน้ำเลือซึ่งเป็นช่างภาพนะครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับผมเด้อ นี่นะครับผมทักทายนิดนึงครับผม
สวัสดีครับ พอ
<laughs> โอเค
เออ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเข้ามารู้จักกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันเลยนะครับผม
สมัยไปเล่น
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับขออนุญาตถามเจ้าบ่าวก่อนแนะนำตัวก่อนนะครับชื่อจังไหนเนาะ
สวัสดีครับชื่อสุชาติครับผมชื่อเล่นชื่อแบทครับ
เจ้าบ่าวมาจากทางไหนครับขออนุญาตถาม
จากสารคามครับผม
สารคามเนาะครับเนาะเจ้าสาวได้บัดนี้นี่เจ้าสาวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนตุ้ม
ครับเจ้าสาวแนะนำหน่อยแนะนำชื่อหน่อย
สวัสดีค่ะเพียนพักนะคะ
ครับดีใจบ่มื้อนี้ที่ได้แต่งงาน
อืม
นะ อ่ะนั่งนั่งก่อนนั่ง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 บัดทีนี้เฮาสิมาคุยกันเด้อมื้อนี้นะครับผมเดี๋ยวเฮาสิมาถามถึงเส้นทางความรักของทั้งสองคนนะครับ กว่าสิมาฮอดจุดนี้เนี่ยผ่านอีหยังมาแน่สองคนนี่ผ่านอีหยังมาแน่จนได้มาฮอดมือผูกคอต่อแขนเข้าพิธีมงคลสมรสนะครับผมขออนุญาตถามเจ้าบ่าวก่อนขออนุญาตถามเจ้าบ่าวเพราะเจ้าบ่าวมักบอกความจริงอยู่แล้ว
ถามแต่เจ้าบ่าวนะคะไม่ต้องถามเจ้าสาว
ครับผม ขออนุญาตถามจุดเริ่มต้นของความรัก
ครับ
เป็นมาจากไหนตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะ
จุดเริ่มต้นมาจาก ประมาณนั้นครับผมมีหมู่อยู่ทางนี้ครับมีหมู่เพิ่นก็เลยทาบทามให้ว่า ยามใดสิมีครอบครัว เพิ่นก็เลยทาบทามให้ลองจีบกันเบิ่ง
ครับ
ก็เลยทักกันคุยกัน
ครับ
สักพักก็ ห่างเหินกันไปช่วงนึงครับก็คุยแหน่บ่คุยแหน่เฮาก็บ่เฮาบ่ทันได้มีใจเนาะครับผ่านได้โดนเติบ ก็จึงเข้ามา มาเจอหน้ากันครับ
ครับ
ในมื้อวันลอยกระทง มื้อนั้นก็ คงจะบ่รอดหรอกครับผม
โอ้ยวันลอยกระทงนี่เองวันลอยกระทงพี่น้อง
วันลอยกระทงเป็นเหตุครับผม
หลังจากนั้นนะครับประเทศนี้หลังจากนั้น
หลังจากนั้นก็คุยกันติดต่อกันมาตลอดครับก็ สานเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน จนได้ระยะเวลาที่เหมาะสมครับ ด้วยว่าตัวเองอายุหลายแล้วทั้งผู้สาวก็อายุหลายแล้วก็เลยตกลงตรงใจแต่งงานกันครับผม เพื่อสิสร้างชีวิตครอบครัวต่อไปครับ
ครับผม
ครับผม
ขออนุญาตถามครับคบกันมาจักปีแล้วอะคบกันมาจักปีแล้ว
คบกันมาเข้าปีที่4ครับ
โอ้โห
4 ปีเกือบ5 ปีแล้วครับผม
ความรักยาวนานมากนะครับผม
ครับผม
อุ้ยเป็นผมใน2 ปีเนี่ยแต่งแล้วเนี่ย <laughs> เป่าแต่งเลยเป่าแต่งเลยผม2 ปีเนาะแต่ว่าเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนี่ย4 ปีนะครับถือว่าเป็นความรักที่ยาวนานมากนะครับผมฝากอวยพรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับผมคอมเมนต์ให้เพิ่นมีความสุขเด้อมื้อนี้วันวิวาห์มงคลสมรส
ครับก็ขอฝากนะครับถึงความรักในการใช้ชีวิตกะ ช่วงแรกเขาอาจสิเล่นๆหัวๆกัน <laughs> แต่ผ่านมาอายุหลายขึ้นกะมันก็สิความคิดมันก็สิเปลี่ยนไปแล้วก็อยากสร้างครอบครัวครับ จงมองคนที่เขาฮักเฮาดีกว่าเฮาฮักเขาครับผมครับผม
คมมากนะครับผมสุดยอดนะครับผมสุดยอดเลยนะนี่แหละเขาว่าคนเฮานะครับจงเล็งเห็นคุณค่าของคนที่ฮักเฮานะครับแต่ว่าคันเฮาฮักเขาแล้วเขาบ่ฮักเฮาอย่าไปฮักเขานะครับผมจงฮักคนที่ฮักเฮาดีกว่าฝากไว้ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับหลังจากที่เฮาไปสัมภาษณ์เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวตั้งแต่จุดเริ่มต้นของความฮักจนฮอดมื้อนี้มาแล้วเนาะมื้อนี้ครับเฮามาสัมภาษณ์แขกรับเชิญนะครับซึ่งก็เป็นหมู่พวกของเฮานั่นเองนะครับที่เรียนสมัยประถมนะครับตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่จนฮอดมือหมู่ที่แต่งงานนะครับผมได้มาร่วมงานแสดงความยินดีกับเพิ่นนะครับผมเดี๋ยวเฮามาฟังความรู้สึกจากหมู่ที่มาร่วมงานมื้อนี้กันนะครับ ไปวางไหนให้หมอ ดีใจป่ะมื้อนี้
มื้อนี้ก็ดีใจอยู่ได้เห็นหมู่เป็นฟังเป็นฝาเนาะ มันก็ แนว เฮาก็อายุเลข3ล่ะ3 4 3 5ล่ะก็ดีใจมีแฮงนำเขาอยู่ โอเคเนาะ
เอาอ่อนมื้อนี้กันบ่ธรรมดาได้เนาะ
มันมีแห้งก่อนเขาบ่แห้งแล้วมั้งนั่น
มีแห้งมีแห้งน้ำหมอเตาอยู่ดอก
โอเค อ่ะมึงมาเนี่ยมึงเนี่ย
ยินดีครับยินดีด้วย
นะดีใจป่ะมื้อนี้หมู่แต่งงานนี่ดีใจป่ะ
เจอดู
แม่นบ่
แม่นเป็นฟังเป็นฟ้า
คิวโตเมื่อใดคิวโตเนี่ย
โอ้แน่นหลายแน่นแน่นก็ดอกณเดชน์นั่น แน่นหลายคิวผมมันแน่นแน่นครับ
บ่แต่งงานบ่ให้หมอ
บ่
โอ้
ผมบ่มีผู้ใดแต่งนำ
บ่มีผู้ใดแต่งนำมันบ่
มีแต่น้ำแต่ง
ไม่เนี่ยนะ
มาหาหมูจำครับบ่ที่นี่เป็นไหนหมูจำดีใจป่ะมื้อนี้
ก็ดีใจนะครับที่หมู่ได้เป็นฟ้าคนฟ้าเนาะให้อยู่ดีมีแห้งนะครับลองๆเรื่อยๆในกิจการเนาะ
ครับผม
ก็ลุ้นกันเยอะนะครับว่าสิได้จัดบ่ได้จัดนะเพราะว่าโควิดมันเข้านะครับก็ได้ปรึกษากันเยอะนะครับก็ดีใจนำนะครับที่ได้จัดก็งานก็ลุล่วงไปด้วยดีนะหมู่พวกซอยกันนะครับยินดีด้วยนะครับให้เพื่อน นะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยในหน้าที่การงาน เนาะ
โอเค
ในน้องเร็วๆในน้องเร็วๆเขามีหมดแล้วนะครับโอเคครับ
อวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวเดี๋ยวน้องเร็วเนาะให้
ครับครับโอเคครับคืนนี้จัดเลยนะครับคืนนี้จัดเลยนะครับไม่ต้องมีรอนะครับใส่เกียร์ซี่ไปเลยครับผม
ถึงหมูเอ็ดบ้างนะครับผมหมูเอ็ดบ้างไหนเนาะดีใจป่ะมื้อนี้
ก็ดีใจครับดีใจ ดีใจหมูแต่งงานแล้วเป็นฟังเป็นฟ้าแล้ว คือ นั่นละต่อไปนี่ก็ใส่ชีวิตครู เดี๋ยวก็มีลูกมีเต้า ก็ให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
โอเคครับผม
ขออวยพรหมู่
เต้าเอ้ย ได้ผัวได้บัดนี้ไปได้ห้องเต้าอุ่นได้บัดนี้ห้องแม่นั้นแม่นี้ได้เฮาบัดนี้เฮ้ยนาย
อันนี้มึงเมายังไง
ยังมาเมาให้เพื่อน
เมานะเอาฝากความยินดี
ดีใจด้วยดีใจด้วยที่มีครอบครัวแล้วนะวันนี้ ขอให้มีความสุขอะไรเด้ออ้วนเด้อ
โอเค
เป็นห้องอ้วนเก่าแล้วบัดนี้ห้องแม่นั้นแม่นี้ได้เฮ้ยนาย
เป็นอะไรให้ดีใจป่ะมื้อนี้ดีใจป่ะ
ดีใจครับดีใจหมูเป็นฟังเป็นฟ้าครับ คืนนี้จัดหนักๆเลยครับจัดหนักๆเลยวันแดงเดือดเลยครับวันนี้วันแดงเดือดเลย
โอเค
ครับ
เป็นยังไงครับ
ก็ดีใจไหมครับที่มูเป็นฟ้าเป็นฟังครับผม
เป็นฟังเป็นฟ้า
โอ้มีคนบอกไลฟ์แล้วครับผม ครับครับ เท่านี้แหละครับผ่านครับผม
แน่นอนนะครับมื้อนี้เป็นงานมงคลสมรสวิวาห์คู่บ่าวสาวนะครับก็ต้องมีช่างภาพนะครับที่จะเก็บภาพบรรยากาศนะครับผมเนาะเดี๋ยวเรามาคุยกับช่างภาพนิดนึงนะครับอาจารย์กบครับอาจารย์กบวางไหนเนาะมื้อนี้
ครับ
เป็นไหนงานเฮามื้อนี้ช่างภาพ
ก็ตามสไตล์สร้างภาพมันก็บ่ถึกใจนะครับเพราะว่ามันเป็นประเพณีที่ผู้เฒ่าว่า วุ่นวายกับ หน้างานเฮา
อาจจะมีการเข้าไปถ่ายรูปหลายเนาะ
งานเพราะว่าผู้เหมือนเป็นโลกของโทรศัพท์
โลกโซเชียล
ผู้ใดก็อยากถ่ายไว้
ครับผม
แต่บ่รู้ว่าสิไปโพสต์ยามใดนะ
ถ่ายไว้ก็อาจสิบ่ได้โพสต์แม่นบ่
แม่นครับ
โชว์อุปกรณ์กล้องได้บ่นี่ใส่แคนนอนตัวใด
6D ครับ
6D นะครับผมโหตอนนี้ละลายหลังดีเนาะบางส่งเนาะแม่นบ่
มันละลายหลังน้ำเล่นครับ
กล้องอันนี้ลำใหญ่บ่นี่ ลำใหญ่บ่กล้องอันนี้
ฝากความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวฝากถึงเจ้าบ่าวเจ้าสาว
โอ้ก็ยินดีนำเอื้อยคือเก่าล่ะครับ
ครับผม
ครับผม
บ่มีหยังเว้าเนาะ
แม่นครับบ่มีหยังเว้าบ่เก่งครับ เป็นเบื้องหลังมากกว่า
เก่งที่ดีดพิณบ่วะ
แม่น
และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของงานในมื้อนี้นะครับผม คำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพต้องกราบขออภัยไปด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ